สวัสดีค่ะทุกคนครูอ้ายนะคะ วันนี้ครูอ้ายนะคะจะมาสอนเรื่องประโยคในภาษาไทยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องประโยคในภาษาไทยนะคะ เรามาดูส่วนประกอบของภาษาก่อนนะคะ ส่วนประกอบของภาษาคืออะไร ส่วนประกอบของภาษาหรือว่าหน่วยในภาษาไทยเนี่ย หน่วยในภาษาไทยเนี่ยหมายถึงส่วนประกอบของภาษานะคะ ซึ่งคุณครูนะคะได้เรียงจากหน่วยเล็กไปหาหน่วยใหญ่นะคะ อันแรกคือเสียง เสียงคือหน่วยที่เล็กที่สุดในภาษานะคะ เสียงก็คือเสียงที่เราเปล่งออกมานี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าในหลักภาษานะคะ เขาจะประกอบไปด้วยเสียงพยัญชนะค่ะ เสียงสระ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะคะ จะสังเกตว่าเมื่อตอนเริ่มต้นนะคะ หรือว่าเริ่มแรกที่เราเริ่มเรียนภาษาเนี่ย คือเราจะเริ่มทำอะไรคะ ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกค่ะ ตั้งแต่เราอยู่อนุบาล รวมไปทั้งการท่องสระอะอาอีอีนะคะ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะคะเมื่อเราทราบเสียงเหล่านี้แล้ว มันจะนำไปสู่ทำให้เรานะสามารถเข้าใจส่วนประกอบของภาษานั่นเองค่ะต่อมาเมื่อมีเสียงแล้วก็ต้องมีพยางค์ พยางค์คืออะไร พยางค์คือเสียงที่เราเปล่งออกมาเนี่ยค่ะ เสียงที่เราเปล่งออกมา หรือหน่วยเสียงในภาษามารวมกันนะคะ จะมาเป็นพยางค์ แต่พยางค์เสียงที่เปล่งออกมาเนี้ยค่ะ มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ นี่คือลักษณะของพยางค์ ต่อมาเมื่อมีพยางค์เมื่อมีเสียงที่เปล่งออกมาแล้วนะคะ เสียงที่เปล่งออกมาแล้วจะต้องมีความหมาย ถ้าเสียงที่เราเปล่งออกมาแล้วมีความหมาย นั่นจะหมายถึงคำ เพราะเสียงที่เราเปล่งออกมาเสร็จแล้วเสียงเปล่งออกมามารวมกันเป็นพยางค์ เมื่อพยางค์มารวมกันแล้วพยางค์นั้นมีความหมายนะคะ พยางค์นั้นก็จะกลายมาเป็นคำนะคะ ต่อมาความแตกต่างระหว่างพยางค์กับคำเนี่ย พยางค์คือเสียงที่เราเปล่งออกมา เปล่งออกมากี่เสียงก็เป็นจำนวนพยางค์เท่านั้นนะคะ มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างพยางค์ แต่ถ้าพยางค์นั้นเปล่งออกมาแล้วมีความหมาย พยางค์นั้นจะกลายเป็นคำทันที ความแตกต่างระหว่างพยางค์กับคำคือ พยางค์มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่คำจะต้องมีความหมายนะคะ ต่อมาเมื่อคำหลายๆคำเนี่ยค่ะรวมกันก็จะกลายมาเป็นกลุ่มคำ กลุ่มคำคืออะไร กลุ่มคำคือการนำคำตั้งแต่2คำขึ้นไปนะคะ มาต่อกันเพื่อให้เกิดความหมายมากขึ้นนะคะต่อมาเมื่อกลุ่มคำหลายๆกลุ่มคำมารวมกันนะคะ ก็จะนำไปสู่ประโยคนะคะ ซึ่งประโยคเนี่ยคือการเรียงร้อยถ้อยคำหรือว่าเรียบเรียงถ้อยคำเนี่ยขึ้นเพื่อที่จะใช้ในการสื่อสาร แสดงความรู้สึกนึกคิดหรือว่าเรื่องราวต่างๆให้สมบูรณ์มากขึ้นไปดูแบบทดสอบหรือว่าแบบฝึกหัดเด็กๆจะสังเกตว่าคุณครูขอยกตัวอย่างข้อ3แล้วกันนะคะ ข้อ3เนี่ยเริ่มต้นที่คำว่าจราจร ถ้าเราเทียบตามโครงสร้างเมื่อกี้จราจรเราออกเสียง3ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะแบบนี้คือ3พยางค์ แต่จราจรเนี่ย เป็นแค่หนึ่งคำคือคำว่าจราจร กลุ่มคำหลายๆกลุ่มคำเนี่ยมารวมกันนะคะมันก็จะเกิดเป็นประโยคทีนี้อย่างกลุ่มคำแบบนี้คือเขายังไม่ได้เรียงกันเพื่อให้เป็นประโยคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ลองมาฝึกทำกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจราจรฝนตกจึงติดขัดเรียงกันเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่า ฝน ตก จึง อ้าว ใช่ไหม อ้าวไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะเอาใหม่นะคะเรียงได้ว่าอะไรคะเรียงได้ว่า ฝน ตก จ รา จร จึง ติดขัด แบบนี้นะคะถึงจะรวมกันมาเป็นประโยคแบบนี้นะคะโอเคผ่านนะคะ มาดูสไลด์ต่อไป สไลด์ต่อมานี้คือเราจะเข้าสู่ส่วนประกอบของประโยคแล้วค่ะประโยค มันจะเป็นประโยคได้มันจะต้องประกอบไปด้วย1ค่ะ นามวลี2กริยาวลีค่ะนามวลีเนี้ยคือส่วนของภาคประธานซึ่งภาคประธานก็ประกอบไปด้วยประธานกับขยายประธาน ต่อมา กริยาวลีกริยาวลีก็คือส่วนของภาคแสดงภาคแสดงประกอบไปด้วยกริยา ขยายกริยากรรมแล้วก็ขยายกรรมนะคะถ้ามีโครงสร้างตามนี้นะคะก็จะถือว่าประโยคนั้นเป็นประโยคที่สมบูรณ์มากแต่มาดูตรงนี้ค่ะประโยคอาจมีเพียงกริยาวลีได้ แต่จะมีเฉพาะนามวลีไม่ได้ตรงนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าประโยคเนี่ยจะมีแค่ส่วนนี้ได้ แต่จะมีเฉพาะส่วนข้างบนเนี้ย ไม่ได้นะคะ เป็นยังไงไปดูกันนะคะเด็กๆดูตัวอย่างตรงนี้ข้อความต่อไปนี้ไม่เป็นประโยคตรงนี้ไม่เป็นประโยคเพราะเมื่อกี้คุณครูบอกว่ามันมีเฉพาะนามวลีนามวลีก็คือมีเฉพาะส่วนของภาคประธาน นะคะอ้าวนักเรียนทุกคน เป็นคำนามธรรมดาคือนามวลีนักเรียนทุกคนยังไม่ได้เกิดเหตุการณ์ยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยคุณครูทั้งหลาย มีแค่คำนามมีแค่นามวลีเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้นะคะไม่เป็นประโยคแล้วแบบไหนที่เป็นประโยคล่ะย้อนกลับมาตรงนี้ที่ครูบอกว่าประโยคอาจมีเพียงกริยาวลีได้ ลักษณะเป็นยังไงข้อความต่อไปนี้เป็นประโยคเพราะประกอบไปด้วยกริยาวลีเพียงลำพังหรือประกอบด้วยนามวลีกับกริยาวลี ยังไง กรุณานั่งลง กรุณานั่งลงเด็กจะเห็นว่ากรุณานั่งลง เป็นกิยาวลีเพียงลำพัง เราสามารถเข้าใจได้ว่าเขาให้เรานั่งลง ถูกต้องไหมคะ มันสามารถที่จะแสดงอาการได้บอกเหตุการณ์ว่ามีการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ นี่คือลักษณะของประโยค แต่ว่าถ้าพูดขึ้นมาว่านักเรียนทุกคนคุณครูทั้งหลายเนี่ย มันเป็นการเอ่ยแค่คำนามธรรมดา มันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง คือถ้าถึงขั้นของประโยคนะคะ คือมันต้องมีการสื่อสาร คือมันต้องการที่จะอธิบายเรื่องราวสื่อสารให้เข้าใจแล้ว มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะคะ ต้องสู้ต่อไป อันนี้คือเราก็เข้าใจว่าต้องสู้นะ ต้องสู้เพื่ออะไรสักอย่าง คือมีเหตุการณ์แล้วมีเพียงแค่กิยาวลีเพียงลำพัง หรือแม้กระทั่งคำว่ารักกัน อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าประโยค เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าประโยคจะเป็นประโยคได้นะคะ จะต้องประกอบไปด้วย ภาค ประธานหรือว่าประกอบไปด้วยนามวลีซึ่งก็คือภาคประธาน ซึ่งประกอบไปด้วยประธานกับขยายประธาน และก็ประกอบไปด้วยกริยาวลีคือภาคแสดง ซึ่งประกอบไปด้วยกริยาแล้วก็กรรมนะคะ แต่ประโยค สามารถที่จะมีเฉพาะในส่วนของกริยาวลีเนี่ยได้ แต่ไม่สามารถที่จะมีเฉพาะนามวลีตรงนี้ได้นะคะ ข้อสังเกตนะคะ แม้จะรับประธาน แต่เมื่อมีกริยาวลีเพียงลำพังก็สามารถเป็นประโยคได้อ้าวยังไง เหมือนเมื่อกี้เลยค่ะกรุณานั่งลง จะเห็นว่าไม่มีประธาน จะมีแต่กิริยาวลีเพียงลำพัง ก็ถือว่าเป็นประโยคได้ ต่อมาหิวจังเลย เช่นกันไม่มีประธานนะคะ มีเพียงกิริยาวลีก็สามารถที่จะเป็นประโยคได้ รวมทั้งง่วงเหลือเกิน ง่วงเหลือเกิน ไม่จำเป็นต้องระบุประธานก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่า มีลักษณะง่วงนะ หรือต้องสู้ต่อไปก็เป็นประโยคสามัญได้ เพราะมีกิริยาวลีเพียงลำพัง รักกันไว้เถิดก็เป็นประโยคสามัญและคำว่าเรียนเก่งก็สามารถให้เข้าใจได้ว่าเรียนเก่งเรียนเก่งนะคะ นี่คือลักษณะของประโยคนะคะอ้าวต่อมาประโยคในภาษาไทยนะคะ แบ่งออกตามโครงสร้างเมื่อกี้ได้3ชนิดนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยประโยคสามัญ ประโยคความรวม และก็ประโยคความซ้อน สำหรับวันนี้เราจะเรียนแค่ประโยคสามัญไปดูกันเลย ประโยคสามัญคืออะไร ประโยคสามัญคือประโยคที่ประกอบด้วยนามวลีกับกริยาวลีตามโครงสร้างเมื่อกี้เลยค่ะ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เราจะสังเกตประโยคสามัญนะคะ ประโยคสามัญเนี่ย